ตั๊กบงกชทุ่มสุดตัวสร้างบ้านใช้งบราวตึก 30 ชั้น สมฐานะทายาทเจ้าสัวหมื่นล้าน ตั๊กบงกชทุ่มสุดตัวสร้างบ้านให้ น้องข้าวหอม ใช้งบราวตึก 30 ชั้น จัดเป็นเรื่องราวที่ทำเอาหลายคนตื่นตาทันที หลังล่าสุด นักแสดงสาวสวย ตั๊กบงกชได้ออกมาอัปเดตรูปการก่อสร้างบ้านใหม่ของตนเอง โดยเป็นรูปที่เธอไปคุมการสร้างบ้านและแปลนบ้านที่วาดไว้โดยเธอออกมาเล่าเรื่องราว ให้แฟนๆฟังว่า คุมบ้านให้ลูกต่อตอนนำที่ดินไปให้พระดู พระท่านบอกว่าที่ตรงนี้มีท่านพญานาคอยู่และรอลูกชายเราอยู่เพราะลูกชายเราจะนำบุญมาสู่ที่ตรงนี้ ได้เราก็ได้แต่ฟังไว้ไม่ใช่ไม่เชื่อแต่กลับบ้านก็ฝันว่ามีพญานาคท่านมาบอกว่าลูกชายจะนำบุญใหญ่ มาให้เราเราไม่รู้ว่าที่ฝันคือกินมาก หรืออะไร จึงไปดูพระท่านบอกตามดวงลูกชายมาเกิดเพื่อมีกิจจะสร้างบุญใหญ่ ให้อนุโมทนาบุญและพื้นที่ตรงนี้ต้องลูกชายอยู่เท่านั้นอยู่กับพ่อแม่ได้แต่ต้องเป็นข้าวหอมนำคือเจ้าบ้าน หลังจากสาวตั๊กเล่าจบแฟนๆที่เชื่อเรื่องพญานาคก็บอกว่าลูกชายจะนำบุญและเรื่องดีมาให้บ้างก็บอกว่าสาวตั๊กทำบุญเยอะลูกชายเลยมีบุญมาเกิดบ้างก็บอกว่ารักน้องข้าวหอมมาก ถูกชะตาและขอให้รักน้องมากๆ บ้างก็บอกว่าเป็นบุญของตั๊กแล้วบ้างก็บอกว่ารอดูนะแต่เชื่อว่าจริงเป็นต้น ทางตั๊กก็ได้เริ่มการสร้างทันที ใช้งบสูงถึงการสร้างตึก 30 ชั้นอย่างจริงจัง พร้อมอัปเดตความเคลื่อนไหว ให้เห็นอยู่บ่อยๆ ที่เนรมิตพื้นที่เปล่าหันมาปลูกผักทำสวนทำไร่ หลงรักการได้ใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติไปแล้วล่าสุด ตั๊กบอใบไม้งองูกอไก่ชาก็ได้เผยแพลนบ้านหลังใหม่ ที่ตั้งใจสร้างขึ้นให้กับลูกชายน้องข้าวหอม โดยออกแบบมาอย่างสวยงามหรูหราอลังการและน่าอยู่สุดๆ และล่าสุด ตั๊กบงกชเผยโมเมนต์หวานๆที่ตอกย้ำความรักของเธอกับเจ้าสัวบุญชัยว่ายังรักกันหวานเหมือนเดิม โดยเป็นภาพที่คุณสามีอย่างเจ้าสัวกำลังลงศอกที่ไหล่ของตั๊ก รวมถึงภาพนวดไหล่ให้ และเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า วิธีขอคืนดี เรียกว่าเป็นการขอคืนดีที่ทำเอาคุณภรรยาสบายตัว เพราะมีคุณสามีคอยนวดให้อย่างดีเลยจ้า ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆที่ต่างชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่หลายคนก็บอกว่าเจ้าสัวยังดูหนุ่มอยู่เลยบ้าง ก็แซวว่าบาคุณตั๊กต้องลงศอกเลยเหรอคะ แต่ใครจะรู้ว่าครั้งหนึ่งสาวตั๊กเคยคิดอยากจะเลิกกับเจ้าสัวบุญชัยมาแล้ว โดยเจ้าตัวได้มีโอกาสเปิดใจในรายการหนึ่งว่า ด้วยเพราะอายุที่ห่างเกินไปทำให้ความคิดเห็นไม่ตรงกันแต่ปัจจุบันดีขึ้นแล้ว พยายามปรับตัวเข้าหากันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น